สวัสดีครับผม Beem Woraphon โอเค ผมอยู่ม สามแล้วนะปีนี้ ซึ่ง ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมถ่าย เนื่องในวันแบบปัจฉิม ที่จริงมันก็ไม่ใช่ปัจฉิมหรอกโรงเรียนผมมันจะมีสองวันใช่ไหมวันแรกจะเป็นวันอำลาก็คือวันพรุ่งนี้ วันปัจฉิมก็คือวันที่จะได้ใบจบแต่ว่าผมจะเรียกคลิปนี้ว่าเป็นคลิปปัจฉิมเลยแล้วกันเพื่อจะได้ไม่งงโอเคปะ โดยของปัจฉิมของผมก็จะมี นี่ นี่ทุกคนลูกอม ลูกอมนี้ให้สำหรับคนที่แบบมาถ่ายรูปกับผมให้เพื่อนให้รุ่นพี่ให้รุ่นน้องอะไรอย่างนี้ที่มาถ่ายรูปกับผมนะทุกคน ใครมาถ่ายรูปกับผมก็จะแจกลูกอมไปสี่ห้าหก สี่ห้าเม็ดหกเม็ดเจ็ดเม็ดแปดเม็ดอะไรอย่างนี้เออ แล้วก็มาดูว่าผมจะได้ของปัจฉิมไหมเพราะว่าผมก็อยากได้ของปัจฉิมแหละแต่มันคง ไม่รู้สิเดี๋ยวทุกคนมาลองดูในคลิปนี้แล้วครับทุกคนว่าถ่ายคลิปผมจะได้ของกี่ชิ้น แล้วก็ รุ่นน้องแล้วก็รุ่นพี่คนไหนที่ดูคลิปนี้นะอยากจะบอกว่า ขอบคุณที่มาถ่ายรูปกับผมนะ ผมจะไม่ลืมทุกคนเลย โอเคทุกคน ไว้เจอกันในคลิปเลยทุกคน ไป ก็ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับทุกคน ผ่านไปไวเหมือนโกหกโอเคเดี๋ยวเราจะแต่งตัวแล้วก็ไปโรงเรียนกันนะครับทุกคนไปดูกันเลย ครีมเสร็จแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นครีมที่ ใช้ ทาบริเวณแผลเป็นนะครับ มันจะได้หาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ บนสะพานลอย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินเข้าโรงเรียนนะครับผมก็ซื้อสายสะพาย Congratulation มาไว้แล้วเวลาถ่ายรูป ไปเจอกัน เสร็จแล้วเราก็มานั่งกินข้าวที่โรงเรียนนะครับกับเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่เฟซนะครับสำหรับตังค์สี่สิบบาทวันจบ
ที่มันเกินเลยไปก็ทำให้เรียนไม่จบ สุดท้ายสิ่งแวดล้อมมีสี่ตัวนี้นะครับ อันนี้คืออ่านหนังสือเจอ
อันนี้ก็เป็นแถวที่เขาจะเข้าไปในบูมเทพนะครับทุกคน จะทำบูมกันตรงนู้นนะครับทุกคน อันนี้ก็รอทุกคนทำบูมเทพนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เออ เดี๋ยวพี่ ใส่นี่ก็ผม ขอบคุณครับ นี่กิจกรรมของผมก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็คือผมมาเก็บสนามนะ สำหรับคนที่โดนหักคะแนนอะไรอย่างนี้ผมโดนหักคะแนนผมก็มาเก็บในสนาม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปรวมกับเพื่อนๆนะครับ ผมบอกจะบอกว่าผมได้ของเยอะมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่มาให้ของผมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน พอถ่ายจบเขาก็มานั่งรวมกันตรงนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นของที่เราได้ นี่ นี่ก็จะเป็นตอนบ่ายเลยนะครับทุกคน ผมก็กินข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อย มานั่งพักผ่อนอยู่ในห้องรอเรียนข้าวต่อไปนะครับ แล้วก็เรียนเหมือนเดิมแหละข้าวบ่ายเรียนเหมือนเดิม แต่ตอนเย็นเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมอีกนะครับทุกคน รอติดตามดูนะครับ ตอนนี้เราก็ เวลาประมาณสี่โมง บ่ายสองนะครับทุกคน เราจะไปเรียนพละกัน นี่เราจะไปเรียนพละกัน เราไว้ดูตอนที่เราเดินออกจากโรงเรียนนะครับ ทุกคนมันจะมีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมายืนล้อมเราอย่างเงี้ย แล้วแล้วก็แล้วก็ให้เราเดินออกไปอย่างเงี้ย อ้าว อย่าบ้า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน วันนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามนะครับทุกคน เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จะ ทำกิจกรรมการเดินออกนอกโรงเรียนนะครับทุกคน แล้วก็จะมีรุ่นน้องรุ่นพี่มา ยืนดูเราออกนอกโรงเรียน <laughs> โอ้ เดี๋ยวไว้ดูกันเลยนะครับทุกคน คราวนี้ก็เราก็มานั่งเล่นกันชิวๆอ่ะเนาะ ทำ YouTube ใครยังอยู่ใน YouTube ไปแล้ว นี่นะครับทุกคนจะเป็นตอนออกจากโรงเรียนของผมนะครับ นี่ดูทุกคน ดู
ลาวฟาด
ได้ของโคตรเยอะจริง
ไป
นะครับทุกคนของโคตรเยอะเดินข้างหน้าคนเดียวก็ได้เดินข้างหน้า
ครับ และกูไม่ดู
ถ่ายดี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 เลย เออ อันนี้ก็คือออกนอกออกมาจากนอกโรงเรียนเลยนะครับ อยู่กับน้อง โอเค <laughs> จะอยู่ในคลิปแล้วทุกคน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็ลงมาถึงตรงบ้านของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถึงบ้านแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าผมได้ของอะไรมามั่ง ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ผมรู้สึกดีมากๆเลย เดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ ถึงบ้านแล้วครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะมา ดูกันนะครับว่าผมได้ของอะไรมาบ้าง เพราะว่าที่โรงเรียนผมก็ไม่ได้แกะนะทุกคน อันนี้ทุกคน แรกผมก็จะได้ดอกไม้นะทุกคน นี่เป็นดอกไม้ที่มีพี่ๆน้องๆเอามาให้ นี่
ดอกไม้อีกดอกได้ช่อสองช่อสาม แล้วก็สี่ช่อนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาให้คอนี่ ผมได้มาเยอะเลย แล้วก็เป็นลูกอมที่เขาเอามาแม็กเป็นที่เป็นสร้อยนะครับทุกคน
แล้วก็ ของในนี้ มีคนพิเศษทำให้ To Beam Congratulations จากพี่คนน่ารัก พี่ไอซ์ <laughs> พี่ก็ทำให้ผมอันนี้ผมจะมาเปิดพร้อมทุกคนเลยนะ ว่าผมได้อะไรมาบ้าง มา unbox ไม่ใช่ มันไม่ใช่กล่องดิ มา un ซองแล้วกัน มุกอะไรวะเนี่ย กรรไกรก็ไม่มี นี่พูดถึงบ้านเลยนะครับทุกคน ดูหน้าสิ ว่าไงโบนัสโบนัสโบนัสมาเข้ากล้องมา น้องผมนะ น้องผมนะครับทุกคน
เอ้ยน่าลง
<laughs>
อย่างนี้เลย
เฮ้ย อันนี้จะเป็น
ทำประชิม
ใช่ เดี๋ยวพี่บินถ่ายคลิปก่อนโบนัส อันนี้จะเป็นสมุดนะครับทุกคน
พี่วิวขอตุ๊กตาได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่เอาให้แป๊บนึง อันนี้เป็นสมุดนะครับ ขอบคุณพี่ไอซ์มากๆที่ซื้อให้ผม พี่เขียนอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า ไม่น่าจะได้เขียนหรอก แล้วก็ยังไม่หมดนะครับทุกคน มีนี่เป็นรูปผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีนะ พี่จะคอย support บีมอยู่ตรงนี้ไม่หายไปไหน good luck รักนะ นี่ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่ทำให้ผม คน แล้วก็นี่เป็นโพลารอยด์ของผม และนี่จะเป็นของสำหรับผมนะครับทุกคน เขียนแล้วเขียนชื่อผม ผมชื่อบีมนะ จะมาแกะกันเลยว่าข้างในมีอะไร นี่แกะพร้อมทุกคนเลยนะ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นกระดาษที่เขาเขียนว่า congratulations ฟาง อ๋อ ของฟาง อันนี้ฟางทำให้ ขอบคุณมากๆนะเพื่อน ผมเสียใจผมไม่ได้ทำอะไรให้เพื่อนเลยอะ ไว้วันหลังนะ ผมทำไปให้ แล้วก็ จากน้องเตย อันนี้จากน้องเตยนะ ผมอ่านให้ฟังยินดีด้วยนะคะพี่บีม จบไปแล้วก็อย่าลืมพวกหนูนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีก็เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ ฟอร์มเตยหนึ่งทับสี่ เฟซน้องต้องแจกไหม นี่ ถ้าอยากได้ก็ไปพลิกดูเอาเองนะ แล้วนี่ เหมือนแบบ เป็นกล่องอะ เป็นขวดโหลใส่ดาว
ไม่อยากได้ถุง
เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อน นี่ทุกคนแกะพร้อมทุกคน ผมยังไม่ได้แกะอะไรเลย ดูแบตก่อนแบตจะหมดหรือยัง แบตเหลือสิบแปดแล้วอะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วชาร์จแบตก่อนนะ อุ้ยสวย นี่เป็นรูปผม นี่ แล้วก็เป็นขวดโหลพับดาว ผมบอกเลยว่าพับดาวแค่นี้นานมากๆเลยนะทุกคน ต้องแบบต้องตั้งใจพับให้ผมจริงๆอะ รูปนี้ผมชอบรูปนี้ตัวเองมาก ผมอยากจะบอกนี่ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้ โอเค ผมชอบรูปนี้ตัวเองมากๆเลย นี่เป็น นี่มันน่าจะเป็นโพลารอยด์เพื่อนผมทำให้นี่ รูปหน้าผมแล้วก็ เป็นลูกอมขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้จากพี่เน่ง พี่ที่วิชาการทำให้ผม นี่ อ่านให้ฟังนะ ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังเรียนเก่งๆอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค ซึ่ง <laughs> เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีพี่เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ Congratulation ยินดีด้วยนะพี่บีมนี่ ข้างหลังก็จะเป็นรูปผมนะครับ ของยังไม่หมดเลยอันนี้ก็เป็น รูปผมอีกแล้วนี่ ผมจะบอกว่าผมชอบตัวเองรูปนี้มากๆขึ้นให้ตอนนี้ แล้วก็เป็นลูกอมข้างหลังก็เป็นลูกอมเม็ดนึง อันนี้ของพี่ไอซ์ ผมอ่านไปแล้ว ผมอ่านให้ฟังอีกรอบนึงทูบีม ขอให้โชคดีนะยิ้มเยอะๆนอนเร็วๆอย่านอนดึกนะเดี๋ยวตื่นสาย <laughs> อันนี้ผมเป็นคนนอนดึกนะทุกคน ต่อไปนี้คงไม่มีคนให้มองแล้วเศร้าเลยพี่คิดถึงแกนะ เอ้ยพี่คิดพี่จะคิดถึงแกเสมอนะบีม ขอบคุณนะครับ มีความสุขจัง แล้วก็ นี่ อ่านให้ฟัง ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพที่อยากเป็นตั้งใจเรียนนะมีความสุขมากๆและน่ารักแบบนี้ เสมอไปนะเธอ เจอเรื่องทุกข์ใจก็อย่าท้อเลยนะ คนเก่งสู้ๆ ถ้าต่อไปนี้ได้อยู่ห้องเดียวกันก็ดีจุย อ๋อนี่น่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้องผมทำให้นะ เพราะมันไม่มีชื่อว่ามาจากใครอ่ะ นี่เป็นดอกไม้ให้เท่าไหร่ละในหกดอกนะทุกคน อันนี้ผมได้ตุ๊กตาด้วยทุกคน โอ้ยน่ารักขอบคุณมากๆนะครับ น่ารักอ่ะ <laughs> มาม่า ต้องต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา <laughs> โอ้แล้วนี่ก็จะแบบขนมล้วนเลย นี่ โหแบบ นี่ก็น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับทุกคนผมแบบมีความสุขมากๆเลยวันนี้ ก็คลิปมันอาจจะแบบ ที่ผมถ่ายที่โรงเรียนอาจจะดูแบบไม่ชัดบ้างอะไรเพราะว่าผมก็ลืมว่าถ่ายคลิปเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานอะไรอย่างนี้แล้วมันไปถ่ายที่โรงเรียน ผมแบบอยากเก็บคลิปนี้ไปเป็นเป็นแบบเป็นโมเมนต์ดีๆของผมเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรอย่างนี้ไงทุกคน ก็ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอีกรอบเลยนะครับทุกคน ผมแบบดีใจมากๆเลยที่แบบ ได้ของเยอะขนาดนี้ผมไม่คิดว่าผมจะได้แบบได้เยอะขนาดนี้อันนี้ไม่ได้พูดแบบ เอาแบบเอาหน้าอะไรแบบนี้แต่ว่าผมไม่คิดจริงๆผมจะได้เยอะผมคิดว่าแบบเอออาจจะได้ดอกไม้สักสองสามดอกอย่างนี้ก็พอแล้วแต่ว่า แบบได้เยอะมากๆเลยทุกคนแบบข้างหลังเนี้ยคือแบบ เต็มเลย แบบขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้เป็นความทรงจำดีๆของผมในช่วงม.ต้นนะครับ ไม่รู้ว่าผมขึ้นปวชไปจะเป็นยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เทอมหน้าผมเรียนปวชหนึ่งนะ ช่างไฟฟ้ากำลังตอนนี้ก็ติดรอบโควต้าแล้วนะครับปรบมือ โอเค <laughs> ผมก็จะ ทำ YouTube จริงๆแล้วแหละ อยากได้อุปกรณ์แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ผมก็ว่าคิดว่าแบบตอนแรกก็คิดว่าจะรออุปกรณ์ดีๆก่อน แต่ผมว่าในนี้ก็โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็มันก็จะแบบช้าๆก็ตุกก็ตุกไม่มีการสั่นเลยนะทุกคน แบบอัดวิดีโอก็ได้แค่แบบ Full เอช ดี อ่ะไม่ไม่ได้หกสิบเฟรมด้วย คลิปก็อาจจะแบบดูไม่ดีแต่ผมก็จะพยายามหาแสงให้ดีๆนะครับทุกคน ก็ใครที่ติดตามผมอยู่ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็คอยติดตามกับคอยติดตามผมไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับทุกคน
ฉันยังจำเรื่องดีตอนที่เรานั้นผ่าน ผ่านเรื่องเลวร้ายด้วยกันนึกถึงตอนที่เรียนแล้วเราทะเลาะกัน ฉันยังจำไม่จางโอ้เพื่อนเอ้ยไปอยู่ไหนช่วยส่งข้อความมาที่ได้ไหมมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่มึงและกูบอกว่าสายคำว่าเพื่อนมันอยู่ในใจไม่ว่าจะดีหรือร้ายขอบคุณที่ร่วมสร้างกันมาไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็คิดถึงตลอดก็ยังคิดถึง